ล่าสุดกับข่าวเศร้าวงการฮอลลีวูด นักแสดงภาพยนตร์ในเรื่องแฮร์รี่ พอตเตอร์อีกท่านหนึ่ง ได้เสียชีวิตไปอย่างสงบแล้ว เธอคือแมกกี สมิธ นักแสดงหญิงชื่อดังจากแฮร์รี่ พอตเตอร์ เสียชีวิตแล้วด้วยวัย แปดสิบเก้า ปี เรารู้จักเธอมากที่สุดในตัวละครจากแฮร์รี่ พอตเตอร์ ซึ่งเธอรับบทเป็นศาสตราจารย์มิเนอร์วา มักกอนนากัล อาจารย์ประจำฮอกวอตส์ผู้เข้มงวด และมีจิตใจที่ดีงาม Rest in peace อาร์ ไอ พี ขอให้ไปสู่สุคติ ท่านอาจารย์ใหญ่ทั้งสามท่านแห่งฮอกวอตส์ ซึ่งนักแสดงสองคนทางขวา เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเหมือนกัน แต่คนละปี แกนดัฟจาก The Lord ก็จากไปในปี สองพันสิบสี่ และนักแสดงผู้รับบทแฮกริดด้วย รวมถึงนักแสดงทุกคนที่เสียชีวิตไปที่ผ่านมานะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังที่ดูกันได้ทั้งครอบครัว ทั้งดูทั้งอ่านสนุกมากๆเลย กระผมขอร่วมระลึกถึงนักแสดงทุกท่านที่จากไป ขอบคุณสำหรับความทรงจำที่ดีด้วยนะครับ อาจารย์ดัมเบิลดอร์คนแรกไม่อยู่ก็ต้องหาดัมเบิลดอร์คนใหม่มาเล่นต่อ และเขาก็จากไปอีก ก็แอบตกใจเล็กน้อยนะครับที่นักแสดงที่เราเห็นกันในชาร์ตนี้ได้จากโลกนี้กันไป ขอบคุณสำหรับความสุขในวัยเยาว์ และขอบคุณอีกครั้ง คุณจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ขอแสดงความอาลัยด้วยครับ จากภาพยนตร์แฮร์รี่ พอตเตอร์